สาวญี่ปุ่นโดนผู้ชายขึ้นคร่อมกลางถนนครับ เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ถนนแห่งหนึ่งในจังหวัดชิซึโอกะนะครับ ก็คือมันเป็นย่านอยู่อาศัย แล้วทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยเขาก็ปั่นจักรยานทั้งคู่นะครับ ทีเนี้ยมันมีจังหวะที่เขาปั่นจักรยานแล้วมาสวนกัน ในจังหวะนั้นเนี่ยจักรยานมันเกิดชนกันขึ้นมาครับ ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เถียงกันว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะครับ ทีเนี้ยยังเถียงกันไม่จบทางผู้หญิงเนี่ยเขาขี้เกียจจะทะเลาะ ขี้เกียจจะเถียงต่อแล้วเขาก็ปั่นจักรยาน ออกมาเลยแล้วทางผู้ชายเนี่ยก็แทนที่จะจบแค่นั้นดันไม่ยอมครับปั่นจักรยานตามมา หลังจากนั้นเขาก็ผลักผู้หญิงลงไปล้มลงไปทั้งจักรยานนะครับ เสร็จแล้วทางผู้ชายเนี่ยก็ขึ้นคร่อมแล้วก็ต่อยหน้าผู้หญิงนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้หญิงก็แจ้งความกับตำรวจนะครับ แล้วตำรวจก็ดำเนินการจับกุมนะครับ ก็จากที่สอบสวนเนี่ยทางผู้ชายก็ยอมรับครับว่าลงมือทำร้ายร่างกายจริงนะครับ ผู้ชายก็อายุ 54 นะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยอายุ 20 กว่าๆนะครับ สื่อญี่ปุ่นเขาไม่ได้เปิดเผยอายุเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับ บอกแค่ว่า 20 กว่าๆ ทางผู้ชายเนี่ยก็อายุ 54 นะครับทำงานเป็นพวกก่อสร้างนะครับ ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่คนปั่นจักรยานเยอะนะครับ ใครมาเที่ยวก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ